แปดสิบเท่านั้นเองนั่นแปดหมื่น แปดหมื่นองค์ เพราะพระศรีอริยเมตไตรนั้นมีวิริยะอุตสาหะ มีความเพียรในการสร้างบารมีมาก พระพุทธเจ้าในเหล่าพระพุทธเจ้าทั้งหมดนี่ ยังแบ่งออกเป็นบารมี ว่าใครบารมีที่สร้างมากน้อยกว่ากัน ก็มาตรัสรู้หรือสัตว์ขนสัตว์ได้มาก
สิ้น อย่าได้มีบาปเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ให้พ้นจากอันตรายทั้งปวงเถิด สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์จงพ้นจากความทุกข์นั้นเถิด สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขความเจริญ จงมีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด จงอย่าได้เสื่อมสูญ จงอย่าได้พลัดพราก จากความสุขความเจริญนั้นเลย สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัย สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ทำกรรมดีไว้ก็ตาม ทำกรรมชั่วไว้ก็ตาม สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมได้รับผล แห่งการกระทำนั้นๆ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ จงมารวมเป็นตบะเดชะ เป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยนำส่ง ให้เกิดสติปัญญาญาณ ไวยชาญฉลาด ทุกภพทุกชาติ ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงพระนิพพานเทิน วันทามิพันเต สัพพังอภราทังขมัตเมพันเต มายากตังบุญญาสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังบุญญาไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ